สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อมื้อนี้ มาแล้วมาแล้ว ที่ทุกคนรอคอยมาแล้วเด้อ สูตร สูตรตัดคัดเน้นของปู่ขุนมาแล้วบาดนี้ โค้งมาแล้วเด้อ เข้าโค้งแล้ว สิตัด คัดเน้นแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เอฟ ซี ผู้รอคอย เป็นจังได ผู้รอคอยหลายคนเนาะรัศมีเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อคัดเน้นแล้ว สุดคัดสูตรเน้นแล้ว วันที่หนึ่งที่ผ่านมากะ ศูนย์แปดเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวกะห้าศูนย์แปด เขาวิ่ง ศูนย์แปดเขาตรงตรง ศูนย์หาเขาอยู่ ศูนย์หาเขาอยู่รอบ ต้องงวด อยู่ต้องงวดศูนย์หาเขาอยู่ต้องงวด นี่ตัดขัดเน้นมาเขาศูนย์แปดลาง ศูนย์หาบนนั่นเขาอยู่ต้องงวดเนาะ เอฟ ซี ทุกคนติดตามก็สิเห็นอยู่ตีเนาะ เอฟ ซี ผู้ติดตามปู่ขุน ที่ช่องสิบหกพารวย channel หรือช่อง ตาขุนพารวยนี่ละ ช่องของปู่ขุนนี่ละ ปู่ขุนจัดให้เด้อบัดนี้ตัดคัดเน้นของรัฐบาลแล้ว ก็ฮอดมือ หลังๆไปก็อาจสิมี เน้น เห็นบ่มีก็บ่จักอาจสิเป็นจังซี่ก็บ่จักดอก ก็ซ้ำเป็นคัดเน้นนะเพราะว่ามัน มันก็มีหลายหางแน่เนาะ อย่าว่าหลายหางเด้อก็มีกลมให้อยู่ ซี่ทุกคู่ทุกคนก็ได้ให้เบิ่ง ให้เบิ่งให้พิจารณาเอาว่า ตัวใด มักก็จัดไปเลยตัวใดขัดก็ผ่านไปเนาะ เลขมันมีเข้ามีหลุดคือว่ามันเป็นเลขคำนวณเนาะเป็นของคำนวณ จัดเบิ่งกัน คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ มา กดไลค์กดแชร์เด้อผู้เขามาใหม่ผู้ประท่านหูจัก ก็มากดไลค์กดแชร์ช่องของ สิบหกพารวย channel กับตาคุณพารวยสองช่องของปู่คุณนี่ละ ต้นตำรับ ที่ให้พวกเพิ่นไปให้ เอ็ดมินหลายช่องอยู่มาเอาก็ได้ ก็บ่ทันรู้จักเที่ยเด้นี่ บ่แม่นแต่ศูนย์สามมาพุ่นบ่ แต่ก่อนนั่นคือมันแต่หกเก้ายังมาพุ่นหลายหลายงวดแล้วละ จำจำบ่ได้ เอฟ ซี ผู้ติดตามก็สิจดไว้อยู่ที่เนาะว่าปู่ขุนเขาตลอด รัฐบาล เขามาอยู่ตลอดบ่หลุด วันนี้ก็สิเข้าเต็มๆคือเก่านั่นล่ะ ล่างบนคือเก่าสามตัวคือเก่าล่ะไปหาเบิ่งลอตเตอรี่เด้อคันเห็นแล้วก็ได้ ไปหาพากันไปหาจับจ่ายลอตเตอรี่ไว้แจ้งมากก็จับจ่ายเลยเดี๋ยวนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่ มื้อนี้มื้อ นั่นก็วันที่เก้าเด้อ เก้าดีสิบดีแล้วมือปล่อยมือปล่อยคัดเน้นปล่อยวันที่เก้า เก้าดีสิบดีล่ะที่โบราณเพิ่นว่าไว้เนาะ เอาวันยึด เก้า ดีที่สุดแล้ว มีแตกตรงๆละงานนี่ บนล่าง แตกตรงๆคือเก่าเคยแซมก็ต้องแซมเนาะ เอฟ ซี เนาะเอ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ มากดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามให้ไลค์กดแชร์บอกกันต่อๆไป เป็นกำลังใจให้ปู่ขุน ผู้คัดสรร เข้าไปหาเด้อมันสิอันเด้อ มันสิคนสิเอาหมดก้อนลอตเตอรี่ ผู้ใดเห็นแล้วก็ฟ้าวเข้าแผงแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ ฟ้าวเข้าแผงด่วนๆไผเห็นไผเป็นไผพอแล้วก็ได้ มาแล้วมาแล้วอ้าวสิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อบัดนี้เด้อ รัฐบาลสูตรตัดคัดเน้น มีเลขเคียงให้นำเด้อซีเด้อ ถ้าบ่มักตัวใดปู่ขุนจัดให้กะ นั่นเอาเด้อ ถ้ากัน ถ้าบ่มักตัวปู่จัดกะ ถ้ากันอันนั้นเอา ถ้ากันจัดเอาก็ได้ ลองเขียนก็แคบๆเอา จื่อบ่ได้ ค่าตัวนี้อยู่ ยับกล่องอีกจังหน่อยก่อน กล่องสูงโพด โทษเด้อ เอฟ ซี เอ้ย จักหน่อยจักหน่อยยับกล่องลงก่อน กล่องสูงกล่องสูง ติด ติดจักหน่อยกล่องมันสูง ยับกล่องลงให้ต่ำจักหน่อยก่อนกล่องสูงกล่องสั้น เลยเบิ่งบ่ได้ นี่เอาสำเนียงติบาทนี่เอา กล่องสูงหลายก็บ่มีหม่องเขียนบ่มีหม่องลงไปก้มบ่ได้ อยู่ไกลอ้าว สิตัดคัดเน้นมา มี เลขเคียงดูเด้อถ้าถ้าเทียมมักก็จับใส่กันเอามีอยู่มีเลขเคียงอยู่ เคียงบนรางอยู่ บนล่างเด้อ บ่ได้จัด ตัดบนตัดนั่นมีบนมีล่าง จัดกัน มักกะ กับบนล่างเอา บ่มีตัดบนตัดล่างดอกตัดบนตัดล่างแล้วลางเทื่อตัดล่างมันก็ขึ้นบนมันบ่แน่ใจ มันบ่แน่นอนบ่แม่นบ่แน่ใจแน่ใจแต่ว่ามาแท้ ความแน่ใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามาแน่นอน มันสิมีอยู่ แปดคู่ เอฟ ซี เด้อ เลขเคียงก็มี หนึ่ง สาม สี่ หก ตัวสีใหญ่แน่จังหน่อยอัน เจ็ด แปด เอฟ ซี มักตัวใดก็จัดเลยเด้อเอาไปจับใส่กันเอาก็ได้เป็นเลขเคียงเลขตั้งหลักให้ เพราะว่ามันสิ บางตัวก็สิบ่ได้จับเข้าไปมันก็อาจสิมีน่ะนะ เอฟ ซี อาจสิมักโอ้คือมักตัวนี้เนาะก็จับใส่กันเลย จับคู่บาดนี้จับคู่มีเด้อจับคู่แล้ว จับคู่ จับคู่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด อันนี้ก็ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็ สามแปด สามแปด เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดมาติดตามของปู่ขุนผู้ติดตามอยู่ตลอดก็เข้ามาเบิ่งมาส้มกัน รัศมีหมู่นั่นละกลับไปเมืองนอกเมืองนาไป แต่พระท่านกลับก็ส้ม เอา รางวัลก่อนจังกลับประเทศนอกเด้อสามแปด สามแปด สามแปดแล้วก็ หกหนึ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งหกสาม หกสาม หกสาม เจ็ดหก เจ็ดหก มีกลับในเด้ออย่าว่าหลาย มัน มีกลับ บ่แม่นปล่อยมือปานใดเด้ เจ็ดสี่ ที่ ลงใน หน้าจอไปนี่ เห็นลอตเตอรี่ ขั้วเลยทั้งตัวไปตัวกลับเด้อ เอฟ ซี เด้อ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ให้แปดคู่ บนล่าง เจ็ดแปด เจ็ดแปด เอาเลขวิ่งให้บัดนี้เลขวิ่งก่อน วิ่ง วิ่งจะให้สองคู่เด้อ มันจัดตัดบ่ได้เด้งวดนี้ เลขมันเข้ากันมางามโพด วิ่ง หก หก สาม หลุดเลย หลุดทั้งบนทั้งล่างเด้อบ่แม่นหลุด ทางเดียวเด้ หลุดหกสามหลุด เอาปากกาแดงก่อนลืมเอาปากกาแดงขีด หกสามหลุด หกสามหลุด บนล่าง เขียนหน่อยๆไว้นี่ มันบ่กล้าฟันปานใดเด้ มันเหล็กมันงามหมดทุกตัวเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาบาทนี่ให้สามตัวนำเด้อสามตัวสามตัว เบิ่งสามตัวกันบาทนี่ ถอยออกมาในแมวไปทางหลังไปทางหลังลูกไปทางหลังเร็วเร็วเร็ว แล้วเขามากวนเพิ่น เออนอนลงนี่นอนมามานอนนี่มานอนลงนอนลง เออนอนลงหันละเออ นอนลงมันสิกัดกันกันไปทางเพิ่นเออนอนลงนี่เออนอนลงนอนลง เออนอนลงเออนอนลงแมวก็ กวนอยู่ เอฟ ซี เอ้ย มันก็ นั่นก็มาหมุนอยู่นี่ล่ะ เอาสามตัวบาทนี่ เบิ่งกัน จัดหมุนกันเลยเด้อคันที่ปล่อยลงไปก็ได้ตัวใดก็ได้ก็ได้ จัดหมุนจัดจะได้ให้หกให้หกหางเด้อสามตัว สามตัวก็มี สาม หก หนึ่ง เอฟ ซี บางคนก็สิว่าให้หลายบ่หลายดอกซ้ำนี่ เจ้าให้สิบโต สิบคู่สิบกว่าคู่ผลตัว เห็นบ่พ่อใหญ่หนึ่ง ผู้เฒ่าๆเพิ่นให้สิบกว่าคู่ผลเด้อ แปด ยี่สิบผลตัว มีอันนั้นอันนี้อยู่เพิ่นเขียนอยู่หั่นมาน้องมาแนงตัวน้อยๆจุดดากยาวๆไว้หั่นจุดจุดจุดไว้หั่น ผู้เฒ่าๆนั่นเพิ่นให้หลายๆตัว ให้หลายมันก็บ่หลุดแล้วเนาะ เขาเลี้ยงของเพิ่นละว่าผู้คุณก็ให้ได้ซ้ำนี่ละ ให้หลายหลายปู่ คนก็สิว่าให้หลายบัดผู้เฒ่าให้เพิ่นบ่ว่าหลายเด้ บัดปู่ให้นี่มีผู้ว่าหลายโลด อย่าว่าหลาย ผู้เฒ่าเพิ่นยังให้หลายดอก หก เจ็ด แปด หกเจ็ดแปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหก แล้วก็สาม เจ็ดหก แล้วก็หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ อันนี้ก็สิวิ่งไปอีกมังนี่ตัวหนึ่งคู่หนึ่ง ให้พากันพยายามจัดหาเด้อลูดกันเด้อ วิ่งไปนี่คู่หนึ่ง เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดก็หนึ่ง ลูดคือกัน ลูด เจ็ดลูดหนึ่ง วิ่งนี่สี่ตัวนี่เก่ง ไปจับสี่ตัวนี่ รวย ไปจับเลขสี่สี่ตัวนี่รวยเด้อพี่น้องเด้อ อืม บ้านนี้กะ กลมเด่น กลมเด่น ร่อง ร่องหมดเด้อนี่บ่มีตกกันเด้อนี่สามสามตัวนี่ร่องได้หมดนี่ หกประตูจัดหนักเลยหกประตู หาลอตเตอรี่ให้ได้ กลมเด่น บาดนี้กะ สามสองตัวกับกลมเด่น กลมเด่น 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 ม้วนนี้ล่องหมดเด้อนี่เด้อ จัดล่องจัดล่อง จัดล่องจัดล่อง จัดเขาล่องหมดนี่ จัดคัดเน้นให้แล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อ อาจสิบ่มีโค้งอีกดอก สิเป็นคือเที่ยวก่อนนั่นล่ะ พอตัดแล้ว เป็นซ้ำนี่ล่ะ คิดว่าอาจจังไดก็ถ้าเบิ่งไปติดตามกันไป แต่ว่าของเมืองนอกก็ มีซอแววว่าสิมาแล้วล่ะของต่างประเทศก็ได้ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เห็นขันมาเนาะ ถามเขาอยู่เขาว่าสิอาจสิมาอยู่ หรือมาแล้วก็บ่จัก ว่าท่านได้โทรหา ผู้เอาต้นฉบับมา ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง อันนี้อาจจะเป็นเบอร์อันนั้นนะ เอาใส่ไปรถเอา ขันที่แน่นอนคือโทรเบอร์บนพุ่นละต่อไปสิบ่เอาเบอร์ลงข้างล่างใส่ดอก ศูนย์แปดสอง หนึ่ง สองสามอาจจะเป็นเบอร์ไลน์ตัวนี้ บ่ได้ถามเขาเขาลงเอาใส่ไลน์ให้จังไดก็บ่จัก ห้า สาม ศูนย์แปดเบอร์ล่างนี่อาจ จะเป็นไลน์หรือบ่แม่นก็บ่จักเพราะว่าบ่ได้ถาม ร้าน โทรศัพท์เหมือนได้เอาไม้มาโดนแล้วแต่หั้งบ่ได้ถามรายละเอียดเบิ่ง มันเอาลงไลน์ให้ก็บ่จักเพราะว่าเอามาเปิดช่องใหม่ ปู่ขุนเด้อ แซมตลอดกาล จัดให้จัดหามาให้ ตะกี้บ่ได้ใส่โลโก้ใส่แล้ว ใส่ทุกรายการแล้วล่ะบัดนี้เอ้าแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อไผเข้ามาแล้วก็ได้ ไผเข้ามาเบิ่งมานั่นก็มาแคปหน้าจอกัน รัฐบาล สูตรตัดคัดเน้น ของวันที่สิบหก ธันวาคมหกสิบห้า เลขเคียง ล่างบนเลยเด้อมีอยู่หกหกหางหกโต เลขเคียงมีหนึ่งมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปด เอาตัดก่อนหมู่เดี๋ยวหมู่สิว่าตามกลหมู่ บ่เคยตามผู้ใดเอาเลขเจ้าของล้วนล้วนปูคุณ จัดของเจ้าของอย่างเดียว แล้วก็ จับคู่ก็มีหนึ่งแปดไอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดหกหนึ่ง หกสามหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปด สามตัวก็มีสามหกหนึ่ง หนึ่งหกสามนี่เขาเป็นตัวกลับกันเนาะ มุ่นรถหกประตู หนึ่งหกสาม หกเจ็ดแปด หนึ่ง เจ็ดหก สามเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดสี่ อีกสามตัวเนาะขาตัวกลมเด่นก็มี บนเด้อกลมเด่นก็มี หกสาม หกหนึ่ง เจ็ดสี่ วิ่งบนลูดกะ หกกับสาม ตัดโค้งอะเด้อ ตัดแล้วบ่ตัดอีกดอกตีเบิ่งทรงจังใดก็บ่จักเบิ่งไปตามๆกัน ล่างก็มีให้อีกคู่หนึ่งก็ทั้งบนทั้งล่างคือเก่านั่นล่ะแต่ว่ามันว่าสิเอาเข้าไปสี่โตนั่นล่ะวิ่งก็ได้ ให้เป็นเลขเคียงกันเลยนะ อยู่สองล่างก็วิ่งลูดอีกเจ็ดกับหนึ่ง วิ่งลูดหกสามกับเจ็ดหนึ่งมีสองสองส่วงสองต่อเด้อ การมื้อนี้ก็ทั้ง สองสิบหกพารวย channel กับสองตาคุณพารวยเอามาฝาก เอฟ ว่าจังไดน้อ เอฟ ซี สองสิบหกพารวย channel ได้แคปหน้าจอกันละน้อ ก็คือเห็นนี่ละ คือเว้านี่ละ ให้ทุกคู่ทุกคนพิจารณาเบิ่งเด้อว่า ตัวใดมักกะจัดเลยตัวใดขัดกะผ่านคือตัดแล้ว ผู้ใดเห็นก็เฝ้าไปหาเบิ่งลอตเตอรี่เร็วๆ แจ้งมา พอ เห็นเลขเห็นเบอร์แล้วก็หาเข้าแผงลอตเตอรี่จัดเลยสุดนี่ละ แปดคู่พยายามกลับกันแน่เด้ออย่าปล่อยมือหลาย กลับกลับกันแน่ สำหรับมื้อนี้ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ลำลำเรื่อยๆรางวัลใหญ่ๆ รางวัลใหญ่ๆวันที่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เงินทองไหลมาเทมาได้ เอฟ ซี เด้อให้อย่าเจ็บอย่าจนกัน ลูกเต่าอยู่เฮียนอยู่ซ่านก็บอกง่ายสอนง่าย อย่าให้เดือดร้อนในครอบในครัวเด้อเงินทองให้มีจับใจใส่สอยตลอด เงินทองให้ ล้นถงอ่างถงพละ ให้ไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเต็มกระเป๋า ซุมือซุมือผู้ค้าผู้ขาย ผู้หากินทางใดก็ให้ก้าวหน้าในการงานที่ว่าหาทำการทำงานหรือว่า ของผู้ใดถนัดทางใดก็หาเงินหาทองก็ให้โชคโชคมันมันกันหมดทุกคู่ทุกคนเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดี